สวัสดีค่ะ สวัสดี จ้าโอ้ยขวดน้ำตก สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ช่องน้อง Kaewta Family ทุกท่านนะคะ วันนี้แม่ต้อยแม่แม่เพชรเดินนำ พาแม่เพชรออกเดินเล่น หลวดน้ำด้วยล่ะ อยากกินโกคอยน้ำน้ำไปไปหลวดน้ำปะ แม่ฉายก็มา ชวนพี่ป้อมขี่ช้างกันสองคน ยามเย็น พี่แม็กพี่แม็กขี่พี่นพนะคะ น่าจะใกล้น่าจะเจอกันอยู่มั้ง จะจะเจอกันอยู่มั้ง ทำหน้าที่ ไปไปเร็วปะ
ไป
ไป ไป
ไปไปโกงไง
ไปเร็ว
คอย
ไป
อย่างนั้นที่ไหนโอ้มื่อนะ
ไปปล่อยให้มันปงเลย พาเดินยามเย็น ก็ตอนนี้อยู่กับ มิ้นอยู่กับแม่เพชร นู่น ทางด้านนู้น พี่นพรัตน์อาจจะไกลหน่อยเพราะว่ามิ้นเปิดมุมวาย ปะ หรือจะให้พี่ป้อมนำดีฮะ จะได้เห็นมุมขี่มุมคนขี่ช้าง ไม่น่าจะเลือกจะเลือกนั่งแม่เพชรเสมอเพราะว่าแม่เพชรเดินสบายดี ไม่เดินรีบเหมือนแม่ฉายแม่ฉายเดินรีบรีบ เอา มาเจอกันแล้ว ลูกชายพึ่งหูไว้รอเลยเนี่ย เจอลูกชายตัวเอง ไปเราเจอกันที่บ้าน พี่แม็กพาพี่นพออกเดินนะคะ นี่ก็พาแม่เพชร ออกเดินเหมือนกัน เดินออกกำลังกาย อยากไปอยากไปกับลูก ยังไง ไปไปไปดีกว่า เดี๋ยวเราไปเจอกันที่บ้านไงแม่ เริ่มเดินช้าแล้วนี่ ใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวแล้วนี่ อยากไปตามลูกชายแล้วนี่ เพชร ไปวะไปเจอกันที่บ้านไง ไป เลี้ยวขึ้นไหนพี่ป้อม เลี้ยวเข้าไหน ไปข้างหน้าอีกหรือว่ายังไง
ไม่ลงน้ำ
ไม่ลง หนูถือโทรศัพท์อยู่ หนูเอาโทรศัพท์มา ไม่ลง กินน้ำอยู่บ้านดีกว่า ไม่ไงมากันสองคนไงไม่ได้ไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมาด้วยแล้วก็ เอ่อเอาโทรศัพท์มาเดี๋ยวโทรศัพท์เปียกน้ำนะคะเลยไม่ขออนุญาตนะไม่ได้พาพี่ๆลงอาบน้ำนะ ก็เขาก็เล่นน้ำแรงอยู่เด้อเวลาเล่นน้ำนะบ้านมิ้นอะ พี่ป้อมจะเดินขึ้นหรือเดินไปข้างหน้า
นี่ขึ้นนี่แล้วนี่
อันนี้ต้องให้เขาไปก่อนใช่ไหม
นี่เลี้ยวซ้ายอู้เลี้ยวขวา
ไม่ต้องให้ช้างเขาไปก่อนไหม
อืม
เริ่มเริ่มงองแงแล้วแม่เพชรเริ่มงองแงเริ่มไม่อยากไปอยากไปกับลูกชาย
เริ่มโตแล้ว
อ๋อ ไปไปไป งองแงนะนี่ไม่อยากไปนะนี่ จอดแล้วนะนี่ ไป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  ไปไปไม่เอาไม่เอาไปเร็ว
เอา
ต้องให้แม่ชายเดินนำ ไป อ่ะเดี๋ยวให้ซาเล้งไปก่อนนะคะ ไป ไปเจอกันที่บ้านไงแม่เพชรจ๋าโอ้โหงอแงทำไมคะคุณแม่ อาบน้ำบ้านพาเดินเล่นเฉยๆ พี่เอาโทรศัพท์มาด้วยไงพี่ไม่กล้าเอาลง ลงไปเดี๋ยวแม่พาพี่เล่นน้ำโทรศัพท์ตกหายอีกพี่ไม่มี คะแนนไปซื้อนะ เปลี่ยนเปลี่ยนผู้นำทีมแล้วตอนนี้ เดินมาเจอลูกชายอยากไปกับลูกชายเฉยเลยแม่น้ำเพชรนี่ <sighs> ก็วันนี้พาพี่ๆเดินออกกำลังกายยามเย็น วันนี้บรรยากาศดีด้วยนะคะเนี่ยเมื่อคืนฝนตก อากาศก็เลยจะเย็นสบายไม่ร้อน นานๆทีพี่วินได้ขี่ แม่น้ำเพชรแม่เดือนฉาย ออกเดินเล่นอันนี้ต้นอะไรอ่ะ ต้นอะไรอ่ะพี่ป้อม
กินได้ด้วยเหรอ ผสมส้ม
ไป
เรียกต้นอะไรนะ
ต้นอะไรอ่ะ
อ๋อนี่โอเค
เอาไปเก็บของเขาเนาะเรา
ไม่เป็นไร ฮะโอ้ย
ไป คือต้นอะไร
เรียกอะไร กามปู
อืม
กามปู
ไม่เคยได้ยิน
ปลาขมิ้นหรือว่า กรีดกระดาม
เกตกระดามกระดามแปลว่าปูนะคะภาษา
เรียกว่าอร่อยมาก
เขมร ใช่ไหม
เปรี้ยว
อะไรนะ
เปรี้ยว
เปรี้ยวเหรอคะ อืม เปรี้ยวพี่บอมว่าเปรี้ยว
Đây là lòng kép rồi. Đây là lòng kép là khi bạn ngày là. Đây là lòng kép hả? Ừ. Thế đã biết rồi. Ừ. Hả? Lu cái thằng mít nhìn đây.
ไป เดินชิวๆ ริ้วๆ สบายๆ เบา เบาแม่เบา เบาเหรอเบา เบา เบาเบา ไปไง ไปไงจ๊ะ เบา ย่าเขาไปดึงของเขาได้ไง เบา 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 เบา
เอา
เบา
มันกินอะไรอยู่กินอะไร
ย่าเขา ย่าเขา อย่าเออ เดี๋ยวให้พ่อรุ่นว่าปลูกสดใสเพิ่นเด้
อย่าว่าเลย
เบาละ เบา เฮานะเบา เฮาน่ะที่หลังเขา
นี่ปวดนะโอ้ย
ไปไป
ฮะ
ไป
เอา เออ
เบา
คุยง่าย
วันนี้ไม่พาอาบน้ำ
คุยง่าย
<laughs> อะไร
คุย
อ๋อ ปุยแล้วค่ะ
คุยคุยง่าย
อ๋อ อ๋อ โอเค ไม่เอาไม่เอาเพชรไม่เอา ถึงบ้านแล้วเบา ถึงบ้านแล้วจะถึงบ้านแล้วไปเดินหน้าไป ไปแวะไปกินไผ่ไป ไปเดินหน้าไป ไป ไปพรสูง กินไผ่หวะแม่ไม่กินบอก กินหวะเออนั่น กินไหมจะกินไหม แม่จะกินไหม ไม่กิน แน่ใจว่าไม่กิน ฮะ ฮะแน่ใจว่าไม่กิน แน่ใจหรือเปล่าว่าไม่กิน จะกินมะม่วงบ่ เอาหักเหมาหามะม่วงซะงั้น อย่าเอาไข่มดอย่าเอาไข่มดแดงลงมาหาพี่เด้อ อย่าเอาไข่มดแดงลงมาหาพี่เด้อ พี่บอกเอาน้ำได้
เอาห้าง
เออตัวอย่าเอาห้างมดแดงลงมาเด้อพี่บอกเอาน้ำเด้อโอ้ยกินบักม่วงเสย อุ้ยเดี๋ยวอารมณ์ไหนอ่ะอยากกินมะม่วงอ่ะเธอเป็นยังไงเธอแพ้ท้องเหรอ ฮะ เธอยังไงเนี่ยแม่ ทำไมแม่หิวมะม่วง เอ๊ะแปลกๆนะคะเนี่ยแม่เพชรกินมะม่วงอารมณ์ไหนอยากกินมะม่วง
อืมเนื้อใน
อ่ะไป จะกินบ่อาจจะกินเดินดีๆนะ แม่เพชรเดินดีๆนะเดินระวังนะ ไปจะกินไหม จะกินไหมจะกินบนสูงเลย อีหยังเนาะผู้อยากกินบักม่วง
งงมันแซ่บ
กินไหมเนี่ยจะกินไหมเนี่ย โอ้เคี้ยวอร่อยด้วย <laughs> ชอบกินมะม่วง เออ เออเด็ดกินแต่มะม่วง <laughs> โอ้ย แม่เพชรเป็นยังไงเนี่ยทำไมอยากกินมะม่วงนะ พี่ไม่เข้าใจเลย ตรงนี้นี่นี่นี่ฝั่งนี้เพชรนี่นู่นน่ะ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 ตรงนู้นน่ะ ตรงนี้เนี่ยละ ละเนี่ยเนี่ย เอาอะ อร่อยจ้า แม่เพชรผู้ชอบกินมะม่วงมัน ละนี่เพชร นี่ ละ ละนี่ทั้งพี่นี่ นี่เด้นี่เอาอะ โอ้นั่นตกแล้วไป กลับบ้านกัน ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ มินก็ต้องขอลา พี พี เอฟ ซี ทุกท่านไปก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ